สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ ในวิชาภาษาไทยเรามาเรียนรู้มาตราเกอวกันนะคะ มาตราเกอวหรือแม่เกอวคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว คำในมาตราเกอวที่ประสมสระเสียงสั้น เช่น หิว สิ่ว เร็ว คำในมาตราเกอวที่ประสมสระเสียงยาว เช่น ก้าว เหลว แนว เฉี่ยว ไข่ดาว นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำมาตราเกอวกันนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ คำแรกค่ะ เคียว สะกดว่า คอ เอีย วอ เคียว อ่านว่า เคียว เหยี่ยว สะกดว่า หอ ยอ เอีย วอ เหยียว ไม้เอก เหยี่ยว อ่านว่า เหยี่ยวค่ะ ผิวขาว ผอ อิ วอ ผิว ขอ อาวอ ขาว อ่านว่า ผิวขาว มะพร้าว มออะมะ พอรออาวอพราว ไม้โทพร้าว อ่านว่า มะพร้าว ไข่ดาว ขอไอไข ไม้เอกไข่ ดออาวอดาว อ่านว่า ไข่ดาว เรื่องราว รอเอืองอเรือง ไม้เอกเรื่อง รออาวอราว อ่านว่า เรื่องราว ค่ะ จากที่นักเรียนฝึกอ่านสะกดแล้วนะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านคำมาตราเกอวกันนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ คำแรกค่ะ นิ้ว คิ้ว ผักกาดขาว แก้วแตก ข้าวโพด เรียงแถว ส้มเปรี้ยว ทุ่งนาสีเขียว เอว เคียว เดี่ยว บ่าว พราว หนาว แถว แห้ว แป๋ว เหี่ยวเฉา วิ่งเปรี้ยว มะนาว ราวผ้า ข่าวคาว เกี๊ยวน้ำ น้ำเชี่ยว เหลียวดู งูเขียว เดียวดา เดี๋ยวเดียว เชี่ยวชาญ เรี่ยวแรง แสงดาว สาวสวย ถ้วยแก้ว แล้วเสร็จ ปากเหว เปลวไฟ ใบปลิว ริ้วรอย พลอยเขียว กลมเกลียว เจี๊ยวจ๊าว ข้าวกล้อง ท่องเที่ยว เปรี้ยวหวาน จานข้าว ค่ะ จากที่ฝึกอ่านแล้วนะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านประโยคที่มีคำในมาตราเกอวกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ ชาวนาใช้เคียวเกี่ยวข้าว พ่อแจวเรือไปตลาด วันนี้แม่ทอดไข่ดาว ไส้กรอกและน่องไก่ ฉันไปดูแข่งเรือยาว จากที่นักเรียนฝึกอ่านประโยคแล้วนะคะ นักเรียนลองมาอ่านบทร้อยกรองต่อไปนี้ แล้วช่วยกันบอกคำที่อยู่ในมาตราเกอวค่ะ สังเกตนะคะ คำที่อยู่ในมาตราเกอวจะมีวอแหวนเป็นตัวสะกด หนูแพรวหนูพราว ลูกสาวพ่อแก้ว คุณแม่ชื่อแวว อยู่แถวลาดพร้าว หน้าตาบ้องแบ๊ว เสียงแจ้ว เสียงแจ๋วผิวขาว ชอบติดตามข่าวเรื่องราวท่องเที่ยว ชอบกินมันแกว ผักแห้ว เผือกแห้วข้าวเหนียว ก๋วยเตี๋ยวและเกี๊ยวไข่เจียวไข่ดาว นั่งเรือไปเที่ยว ไปเลี้ยวปากอ่าว เห็นดงมะพร้าว ปลูกยาวเป็นแถว โทษค่ะ ปลูกยาวเป็นแนว ชาวนาหนุ่มสาว เกี่ยวข้าวเป็นแถว ทำงานคล่องแคล่ว ล้วนแล้วแม่เกอ จากบทร้อยกรองที่นักเรียนเห็นนะคะ จะมีคำที่อยู่ในมาตราเกอที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดมากมายเลย เช่นคำว่า แพรว พราว สาว แก้ว แวว พร้าว บ้องแบ้ว ผิวขาว เรื่องราว มันแก้ว ข้าวเหนียว เผือกแห้ว ก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยว ไข่เจียว ไข่ดาว จากคำที่คุณครูเอ่ยออกมาเนี่ยค่ะนักเรียนเป็นคำที่อยู่ในมาตราเกอทั้งนั้นนะคะ มีวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ ค่ะ จากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับมาตราแม่เกอแล้วนะคะ จากนั้น ให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดไป หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ มาตราแม่เกอหน้า สามสิบห้า ค่ะ ในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะมีคำในมาตราเกอในชีวิตประจำวันเยอะแยะมากมายเลย อย่างเช่นดอกแก้ว แผ่วเบา เต้าเจี้ยว เกี่ยวข้อง ท่องเที่ยว เหลียวมอง คล่องแคล่ว แวววับ ก้าวหน้า ชาเขียว เหี่ยวแห้ง แจ้งข่าว ข้าวเหนียว คดเคี้ยว ลดเลี้ยว สาวสวย ก๋วยเตี๋ยว เจี๊ยวจ้าว ดาวเรือง เป็นต้นนะคะ เมื่อนักเรียนฝึกอ่านแล้วก็ขอให้ฝึกเขียนด้วยนะคะ จากนั้นค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหัวข้อที่สอง ให้นักเรียนเขียนวงกลม ล้อมรอบคำที่ไม่อยู่ในมาตราเกอไม่อยู่ในมาตราเกอคือสังเกตคำจะไม่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเอง อย่างเช่นตัวอย่างข้อที่หนึ่งมีคำว่าข้าว สาว สวย นักเรียนควรจะวง ในคำใดคะที่ไม่อยู่ในมาตราเกอก็คือคำว่าสวยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเปิดหน้า สามสิบหก นะคะ ในหัวข้อที่สาม ให้นักเรียนเขียนคำในมาตราเกอจากปริศนาคำทายต่อไปนี้แล้ววาดภาพประกอบให้สวยงาม มีด้วยกัน สี่ หัวข้อนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่ง อะไรเอ่ย ส่องแสงสว่างพริบพราวในเวลากลางคืน คำตอบคือคำว่า ดาวนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนวาดรูปดาวลงไปค่ะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า สามสิบหก เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็เปิดไปหน้า สามสิบเจ็ด ค่ะ ในหัวข้อที่สี่ ให้นักเรียนเขียนคำในมาตราเกอวที่มีความหมายตรงกับภาพแล้วอ่านคำ ซึ่งภาพ ที่มีนะคะ มีด้วยกัน ห้า ภาพ ภาพแรกเป็นภาพแก้ว นักเรียนก็เขียนคำว่ากอแอวอแก้วไม่ถูกแก้วนั่นเองค่ะ ส่วนอีกสี่ภาพนักเรียนลองไปทำดูนะคะ ต่อมาค่ะ เปิดหน้า สามสิบแปด ในหัวข้อที่ห้า ให้นักเรียนลากเส้น พาหนูแป๋ว เดินไปหา หนูเหมียว แล้วสังเกต ว่าหนูแป๋วพบภาพที่เป็นคำในมาตราเกอวกี่คำค่ะ จากนั้นนักเรียนก็เอา ถ้านักเรียนเจอกี่คำให้นักเรียนนำตัวเลขมาใส่ข้างล่างนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อมาค่ะ เปิดในหน้า สามสิบเก้า นะคะ มาตราเกอว ในหัวข้อที่หก ให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตราเกอวในประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ เช่น มีด้วยกัน ห้า หัวข้อย่อยนะคะ เช่น ข้อที่หนึ่ง หนูจิ๋ว พูดแนะนำเมืองไทยได้อย่าง ได้คล่องคล่องแคล่วนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เขียนคำว่าแคล่วลงไป เมื่อนักเรียนทำหน้า สามสิบเก้า เสร็จแล้วนะคะ เปิดไปหน้า สี่สิบ ทำในหัวข้อที่ เจ็ด ค่ะ คัดคำนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงาม คำละ สอง ครั้ง มีด้วยกัน สี่ คำได้แก่คำว่า ท่องเที่ยว แวววาว กลมเกลียว ผิวหนัง นะคะ จากนั้นบันทึกสรุปความเข้าใจในการฝึกอ่านและเขียนคำที่อยู่ในมาตราเกอวทำให้ฉันเข้าใจว่ามาตราเกอวมีลักษณะคำเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างมาสอง สองคำค่ะ สุดท้ายนะคะนักเรียนเปิดหน้า สี่สิบ และหน้า สี่สิบเอ็ด ทำแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด มาตราเกอวนะคะ มีด้วยกัน สิบ ข้อคิดเป็น สิบ คะแนนนะคะ ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงนั่นเองนะคะ จากที่เราเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก มาตราเกอวนะคะ อาจจะมีการทำแบบฝึกหัดหลายหน้าแต่ไม่ยากนะคะ นักเรียน ดังนั้นคุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบ ฝึกหัดกันนะคะ แล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วก็ส่งถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยค่ะ ดังนั้นวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ